อ่ะ ต่อไปส่วนที่2ครับนี่เที่ยงคืน1 นาทีครับเวลาดีมากเลย ขึ้นวันใหม่ครับ อยู่หน้า8นะครับส่วนที่2คืออัตราส่วนตรีโกณของมุม30องศา45องศาและ60องศาครับในชีตมันตกคำว่าองศาไปนะครับนักเรียนเติมได้เลยนะครับในชีตตกคำว่าองศาสัญลักษณ์องศาไป ส่วนตารางครับไอ้ตรงมุมบนเนี่ยอยากให้เขียนเป็นเนี่ยสแลชแบบนี้ครับ หมายถึงถ้าเจอตารางแบบนี้ครับเวลาอ่าน ไซน์กับ30องศาแสดงว่าช่องนี้เป็นช่องของค่าไซน์30หรือถ้าช่องอย่างนี้ครับนี่ มาเจอกันอย่างนี้แสดงว่าช่องนี้เป็นค่าของแทน45โอ้โหเพราะฉะนั้นครับในม.3 เนี่ยนักเรียนควรจะรู้จักค่าตรีโกณของ3มุมนี้คือเขากำหนดให้เราควรจะรู้จัก3มุมนี้ก่อน30 45 60องศานะครับคือจริงๆมันมีที่มาจากสามเหลี่ยมพวกสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมด้านเท่าแต่ เนื่องจากเป็นการสรุปครูขอสรุปเลยนะครับครูขอสรุปเลยจริงๆการหาค่าพวกนี้บางคนใช้วิธีนับนิ้ว อย่างเช่นคนที่เรียนในห้องถ้าตั้งใจฟังครูก็สอนนับนิ้วไปแล้วเนาะนะครับหรือบาง คนก็ใช้วิธีสามเหลี่ยมแต่อีกวิธีนึงครับในตอนนี้พอดีเราเรียนออนไลน์เพราะนั้น วิธีที่ครูจะสอนหนูง่ายสุดคือวิธีเขียนตารางเลย9ตัวนี้มีหลักการเขียนได้ไม่ยากครับฟังให้ดี จะสอนจะทำให้ดู2รอบครับ การเขียน9ค่านี้นะครับถ้าใช้วิธีเขียนตารางเลย ช้าหน่อยแต่ก็ชัวร์เหมือนกัน วิธีเขียนนะครับ root 1 root 2 root 3อ้าวอาจารย์พูดว่า root 1ทำไมอาจารย์เขียน1ล่ะก็ root 1มันคือ1ครับ root 1 root 2 root 3ทั้งหมดส่วน2ครับปึ๊บนี่ทั้งหมดส่วน2ต่อไปครับ root 3 root 2 root 1 root 3 root 2 root 1แล้วก็ทั้งหมดส่วน2เห็นไหม ไม่ยาก1 2 3 3 2 1ครับ แค่นั้นเองแล้วก็ทั้งหมดส่วน2นะ root 1 root 2 root 3ทั้งหมดส่วน2 root 3 root 2 root 1ทั้งหมดส่วน2ครับต่อไปค่า tan ครับถ้าหนูดูในคลิปที่แล้วหนูจะรู้ว่าค่า tan เกิดจากการเอาไซน์หาร cos เพราะนั้นถ้าส่วนเหมือนกันเนี่ยนักเรียนเอาตัวบนหารกันได้เลยเนี่ยเอาตัวบนหารกันได้เลย ฟึบเพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ1ส่วน root 3 root 2หาร root 2เหลือ1เพราะเลขตัวเดียวกันหารกันครับต่อไป root 3หาร1ก็ root 3แค่นี้เอง นะครับขออีกรอบนะครับขออีกรอบคือถ้าได้แล้วมันได้ยาวเรื่องนี้ ฟืบลบก่อน วิธีเขียนครับขั้นแรกหนูก็เขียนตารางมาหลักถ้าครูแบบครูเริ่มใหม่เลยเนี่ยสมมติครูเริ่มตรงนี้นะ หนูก็เขียนช่องมาครับ9ช่องนั่นแหละ ฟึบฟึบฟึบนี่ คือในห้องสอบเนี่ยเอากระดาษทดมาเขียนอย่างนี้ได้เลย นะครับไซ cos tan นะครับแล้วก็มุม3มุมที่เราต้องจัดครับ30 45และ60องศานะครับแล้วหลักการเขียนเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ เอานะ root 1 root 2 root 3ฟึบ ฟึบทั้งหมดส่วนเลยนะทั้งหมดส่วน2นี่ได้ละ3ค่าบน ต่อมาครับแก๊งของ cos ครับก็แค่กลับเลขครับจาก root 1 root 2 root 3บรรทัดบนครับเป็น root 3 root 2 root 1แล้วก็ทั้งหมดส่วน2เนี่ยเข้าห้องสอบปุ๊บเอากระดาษทดเขียนปุ๊บได้แล้วสบายครับต่อไปครับ tan ครับ tan เกิดจากไซน์หาร cos ถ้าส่วนเท่ากันแล้วให้เอาตัวบนหารกันเลยก็คือเอาเลขสีเขียวหารกันครับก็จะเป็น1ส่วน root 3อันนี้ root 2หาร root 2ครับมันเท่ากัน1นะครับเลขตัวเดียวกันหารกัน ต่อไปครับก็ root 3ส่วน1ก็ root 3นี่ไง เขียนได้แล้ว นะครับเขียนได้แล้วฟึบ ทีนี้ครับแก๊งเอาอาจารย์แล้วแก๊งนี้ล่ะแก๊งนี้ขอแค่ให้หนูกลับเศษส่วนไงครับบอกแล้วไซน์ cos tan cosec sec cot เช่นไซน์30เนี่ย1ส่วน2อันเนี้ยก็2ส่วน1ไซน์45เนี่ยทางขวาเนี่ย root 2ส่วน2อันนี้ก็2ส่วน root 2แล้วเดี๋ยวหนูค่อยไปปรับเอานะครับไปปรับให้เป็นรูปอย่างง่ายส่วนไม่ติด root ก็ค่อยปรับครับต่อไปไซน์60ครับ root 3ส่วน2ใช่ไหม ก็เป็น2ส่วน root 3เนี่ยแค่นี้เอง นะครับเพราะนั้นถ้าเขียนฝั่งนี้ได้ ฝั่งขวาจะได้ไปด้วยนะครับแค่กลับเศษส่วนนะ มาครับสมมุติเราได้ตารางนะ ทีนี้เวลาคำนวณครับขอข้อ6สักข้อครับ ไม่เอาเอาข้อ5ก่อน sec 30ครับโอ้โห sec cosec sec cot แปลว่า sec เนี่ยตัวที่2ต้องนึกถึง cos ก่อน cos 30มัน ถ้าไปดูในตารางนะครับปุ๊บแหมเมื่อกี้ตันเขียนตารางไม่ครบอีกขอเขียนตารางให้ครบก่อนแล้วกันไหนๆละ root 3ส่วน2 root 2ส่วน2 1ส่วน2นะครับส่วนนี้ก็เอาด้านบนหารกันครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ cos 30ครับ cos 30นี่ไง root 3ส่วน2ใช่ไหม cos 30ครับ root 3ส่วน2แต่ sec 30ก็ต้องเป็นส่วนกลับครับก็ต้อง2ส่วน root 3ต่อไปครับไซน์60ครับไซน์60ฟึบนี่ไงไซน์60ครับ root 3ส่วน2บวกกับ tan 60ครับ tan 60ปึ๊บนี่ root 3เฉยๆครับก็ root 3 จริงๆถ้าบวกกันก่อนดูลำบากครับจริงๆข้อนี้กระจายเข้าน่าจะง่ายกว่าครับ ให้นักเรียนเอากระจายเข้าครับง่ายกว่า นะครับกระจายเข้าง่ายกว่าเพราะอย่างน้อยรูท3ไปช่วยตัดเช่นคู่แรกเนี่ยโอ้โหคู่แรกนี่ยิ่งง่ายเลย2ส่วนรูท3เข้าไปเจอกับรูท3ส่วน2ตัดหมดนะครับ2ตัด2รูท3ตัดรูท3เพราะฉะนั้นคู่แรกพอกระจายเข้ามาแล้วได้1ต่อมาคู่2ครับก็คือกระจายตัวหน้าเข้าไปเจอกับตัวนี้ครับ ดูออกไหมถ้าดูไม่ออกแอบเขียนนะแอบเขียนนะ2ส่วนรูท3เข้ามาเจอกับรูท3ครับอ้าวตัดปึ๊บปึ๊บเหลือ2เพราะตัวหลังได้2เพราะตอบ3นะครับตอบ3ทีนี้ครับเอาข้อ6บ้างครับฟึบ3แทนกำลัง2 4 5ครับเฮ้ย ไอตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยแทนกำลัง2เนี่ยมันหมายถึงให้นักเรียนเอาแทน45แล้วค่อยยกกำลัง2นะ คือค่าตรีโกณครับเขาไม่เขียนกำลัง2ข้างหลังมันไม่เหมือนตัวเลขอย่างเช่นนักเรียนเขียน5กำลัง2เอา5กำลัง2ไว้ด้านหลัง แต่สมมติแทน45อยากแทน45องศาเนี่ยอยากเขียนกำลัง2เขาไม่นิยมเอาไว้ด้านหลังนี้นะเพราะมันเนี่ยมันติดมันชนกับเครื่องหมายองศาครับเขานิยมเขียนไว้ตรงนี้ นะครับ ไม่นิยมอะแทบจะ 100% เขียนไว้ตรงระหว่างตีอัตราส่วนตรีโกณกับมุมนะครับเพราะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับเห็นเลขกำลังสองนะครับหมายถึงให้นักเรียนเอาแทน45นั่นแหละแล้วมายกกำลังสองมา ฟืบ แทน45เป็นเลขง่ายสุดแล้วครับในอัตราส่วนตรีโกณเนี่ยเพราะมันได้1เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้อง1กำลังสอง ต่อไปครับไซน์60แล้วยกกำลังสองครับไซน์60ได้1ส่วน2อันนี้สมมุติว่านักเรียนได้หมดแล้วนะครับค่าพวกนี้ไปจัดการตัวเองนะ ก็1ส่วน2กำลังสอง ต่อไปครับลบ1ส่วน2ครับคอตครับ คอต60โอ้โหคอต60กำลังสองครับ คอตก็ต้องนึกถึงแทน แทน60มันอะไรนะแทน60ครับนึกไม่ออกแอบดูบนตารางครับนี่ แทน60รูท3ฟึบกลับขึ้นมาครับถ้าแทน60คือรูท3ครับรูท3มันก็คือรูท3ส่วน1อะนะ เพราะนั้นคอต60ส่วนกลับครับก็ต้อง1ส่วนรูท3นี่ มาคิดเลขกันดีกว่าครับฟึบ1กำลังสองครับได้1ก็3คูณ1ครับ1ส่วน2ทั้งหมดกำลังสองครับกำลังสองทั้งเศษและส่วนนะครับได้1ส่วน4นะครับแล้วตัวนี้ครับ1ส่วนรูท3ทั้งหมดกำลังสองจะได้1ส่วน3นะครับจะได้1ส่วน3อุ๊ยมันคือ1ส่วน3นะแล้วขอคูณกับไอ้ข้างหน้าเลยแล้วกันขอคูณกับไอ้นี่เลยแล้วกันครับก็จะเป็น1ส่วน6ลบ1ส่วน6 เพราะฉะนั้นครับทำให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น ส่วนที่เท่ากันครับก็ทำเป็นส่วน12แล้วกันครับ ฟึบตัวแรก3ส่วน1ครับเอา12คูณตลอดก็ได้36ตัวนี้ครับเอาอะไรคูณตลอดครับเนี่ยให้เป็น12เอา3คูณตลอดครับก็จะเป็นลบ3ส่วนตัว สุดท้ายครับอยากให้เป็น12ครับก็เอา2คูณตลอด ก็จะเป็นลบ2ฟึบ เพราะนั้นครับนักเรียนก็จะได้31ส่วน12นะครับ31ส่วน12ฟึบไปต่อครับ เอา อะไรเดีย แก้สมการนี้บ้างแล้วกันครับข้อ13นะครับเขาบอกว่า x คูณ sin 30ดูให้ดีนะมี x มี sin 30เขียนติดกันแปลว่าคูณกันครับ cos 45เท่ากับ sin 45แทน60มีทั้งหมด5ตัวพูดง่ายๆมีทั้งหมด5ตัวเริ่มจาก x ครับแล้วตัวที่2 sin 30ครับปึ๊บจะใช้นิ้วใช้ตารางครับยังไงก็ต้องได้1ส่วน2ฟึบ cos 45ครับไม่ว่าจะเปิดใช้ตารางจำตารางใช้นิ้วใช้สามเหลี่ยมต้องได้รูท2ส่วน2นะครับ sin 45ครับรูท2ส่วน2 sin 45 cos 45นี่ค่าเท่ากันนะเป็นมุมที่ค่าเท่ากันนะครับส่วนแทน60คือรูท3ครับ ฟึบเพราะฉะนั้นครับก็จัดการเลยครับ x อุ๊ยไอตัวนี้คูณกันครับก็ไม่มีอะไรตัดได้เนาะบนคูณบนล่างคูณล่างเลยครับก็จะเป็น x คูณรูท2ส่วน4เท่ากับครับฝั่งนู้นครับรูทคูณรูทครับก็ได้รูท6นะส่วน2ฟึบย้ายข้างดีกว่าครับ รูท6ส่วน2อยู่กับที่ ย้าย4ขึ้นไปคูณย้าย2ลงมาหาร นะครับ ปึ๊บ จำนวนเต็มจัดจำนวนเต็มนะครับ2กับ4นี้ตัดกันได้ทำให้เหลือข้างบนเป็น2รูทตัดรูทตัดได้นะครับรูทตัดรูทตัดได้ตัดปกติเลยแต่ผลที่ตัดมันต้องยังติดรูทครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เหลือรูท3นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ครับสิ่งที่เหลือก็คือรูท3คูณกับ2ครับก็คือ2รูท3แค่นั้นเองครับแค่นี้เอง ฟึบนี่คือส่วนที่2อ่ะข้อ15สักนิดนึงแล้วกันครับข้อ15ดูแปลกๆครับ sin a ลบ cos a เท่ากับ0ครับเฮ้ยทำไงวะเนี่ย sin a ลบ cos a เท่ากับ0ลองย้ายข้างเล่นหน่อยถ้าย้ายลบ cos มาฝั่งขวามันจะเป็น cos a ธรรมดาครับ เฮ้ย sin a เท่ากับ cos a ครับอ้าวงั้นรู้เลยครับเพราะฉะนั้นมุม a ครับเมื่อกี้เพิ่งพูดไปค่า sin กับ cos จะเท่ากันที่ มุม45องศาครับ แต่นี่แอบกระซิบบอกหน่อย พอดีตอนนี้เราอยู่ม.3 เราเรียนมุมที่ไม่เกิน90นะครับจริงๆมันมีอีกมุมหนึ่งนะที่เท่ากัน คือ225นะครับคือจริงๆเนี่ยมี225ด้วยนะครับ ใช่ที่ไซน์กับ cos เท่ากันนะครับแต่อันนั้นมันอยู่ในม.ปลายเรายังไม่ต้องไปสนใจ นะครับเพราะฉะนั้นสนใจแค่45องศาครับแสดงว่ามุม A คือมุม45องศา อ้าวงั้น tan A ครับ tan A ของเราเนี่ยมันก็หมายถึง tan 45นะสิ ฟึบเพราะฉะนั้นครับ tan 45มีค่าเท่ากับ1ไปเขียนตารางเอานะครับจบ จบแล้ว ฟึบนี่คือจบส่วนที่2นะครับทบทวนให้ดีนะส่วนที่2แค่นักเรียนต้องได้ค่าไซน์คอสแทนของมุม30 45 60นะครับแล้วพอได้ไซน์คอสแทนมันจะได้ cosec sec cot ไปด้วยมันแค่กลับเศษเป็นส่วนเนาะ นะครับแล้วก็มาคิดคำนวณพวกนี้ได้ เพราะนั้นนี่คือจบส่วนที่2นะครับโอเคนะครับ